สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday Top List
เพลงฮิตปาร์ตี้ค่ะ
เจอกับเราสองคนอีกแล้วเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ แล้ววันนี้ดีเจจบไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับลูกๆทั้งสองคน
น้องสเมิร์ฟด้วยใช่ไหมคะ
น้องสเมิร์ฟแล้วก็น้องกามิน เพราะว่าลูกวุ่นวายมากค่ะ
เอ้า ช่วยแม่ทำงาน
ใช่ก็เลยต้องมาวันนี้ต้องมาช่วยกันทำมาหากินนะคะ
เอ อ มาเริ่มต้นด้วยเพลงน่ารักสดใส เอ๊ะตามสไตล์สีเสื้อของพวกเรา
ถูกต้อง
เป็นซิงเกิลล่าสุดจากสาวๆ วง TWICE ค่ะนะคะ ชื่อเพลงว่า SCIENTIST นะคะเออ เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าพูดถึงเกี่ยวกับความรักอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีท่าเต้นที่แบบสดใสสดใสตามสไตล์สาวๆ TWICE แล้วก็ท่อนฮุกที่ติดหูนะคะ คือร้องไม่เป็นหรอกแต่มันก็จะประมาณว่าตื้อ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 อื้ออื้อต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 ื้ออื้ออื้อ
เออ
จำได้แต่อื้อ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 เหมาะกับค่ำคืนวันศุกร์มากนะคะ
เออ
เป็นออเดิร์ฟแบบว่าเริ่มต้นเริ่มต้นนะช่วงค่ำๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
จริงๆจริงๆช่วงนี้ TWICE เขาค่อนข้างแบบมาแรงเหมือนกันนะเนาะดีเจโมเนาะ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็ปล่อย The Feel มา อู้ท่าเต้น
อุ้ย
อยากเต้นอยู่นะ แต่กลัวกระดูกหัก
ยากอยู่นะกระดูกเรามันก็ไม่ค่อยจะได้แล้วนะดีเจสโมนะ
น้องมันกึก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 อะยังไงอยู่
โอ้ นะอ่ะเพลงแนะนำประจำวันศุกร์ไปแล้ววันนี้ดีเจจะบอกว่าจะมาแนะนำเพลง TikTok เพลงนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงอ่ะใน TikTok ที่เขาตัดมาเล่นที่มันเป็นกระแสอ่ะมันไม่มีเนื้อร้องแต่จริงๆแล้วมันคือเพลง High School ของ Nicki Minaj นั่นเองแต่ว่าไอ้
อ๋อ
track ที่เขาเล่นกันมันจะเป็นช่วงจังหวะแบบร้องเสร็จแล้วก็เป็นจังหวะแบบเออ
ดนตรี
เออเออเออเงี้ยถ้าเต้นก็คือง่ายมากอ่ะเดี๋ยวลุกเลย
อ่ะลุกเลย
อุ้ย ลุกลุกตกใจเลยลุกขึ้นเต้นถ้าเต้นก็จะเป็นเออเออเออ
โอ้
โอ้ยมันแค่นี้เองอะค่ะทุกคน
เออ
มันแค่ยืนใส่ก้นดุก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 แบบน่ารักน่ารักถ้าเกิดว่าเพลงนี้เนี่ยเรามาเปิดกันที่แบบในวันศุกร์คือเชื่อได้ว่าเต้นกันได้ทุกคนบนโลกใบนี้
หวังว่าน่าจะน่าจะได้เห็นคลิปเต็มจากเจ้าโอ สักหนึ่ง สักหนึ่ง
ได้ช่วงนี้ดีเจจะโอกก็คือยุ่งเหลือเกินแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะแบบจัดให้เพลงนี้เลยไม่ยาก
ใช่ไหมเราสองคนเลยเหมือนหลังๆ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เต้นกัน
ช่วงนี้ดีเจทั้งสองนะคะยุ่งด้วยแล้วก็สภาพร่างกายด้วย
เน้นเมาส์ ค่ะ ไม่สิจะปีใหม่แล้ว เราช่วงนี้ต้องแบบว่ากลับมาฟิตมาวอร์มร่างกาย เดี๋ยวปีใหม่เราจะสู้ไม่ไหว
ได้เดี๋ยวเราจะจัดให้เพื่อแบบแฟนๆดนตรีสีสันนี่
ได้นะคะยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะใน TikTok ของเราแล้วก็ทุกๆช่องทางนะคะดนตรีสีสันของเราด้วยใช่ไหมคะโจ
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน JOOX นะคะตอนนี้ก็คือใครมีแอปพลิเคชัน JOOX เนี่ยสามารถฟังดนตรีสีสัน เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์กันได้เลยนะคะก็คือเปิด JOOX แล้วก็กดเรดิโอวิทยุแล้วก็ไหลไหลไหลจนเจอดนตรีสีสันฟังเราได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกทั่วจักรวาลจ้า
เอาล่ะ ศุกร์นี้นะคะร่ำลากันไปก่อนนะคะ สนุกสนานกันพอสมควร ศุกร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ว่าเราจะหยิบเพลงอะไรมาฝากกันนะคะ สองเพลงเช่นเคยนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ